รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย
จะเป็นลาวบ้างดอนนุ่มรัว มันคนใจกันเนาะ ระหว่างลาวกับผู้ไทยใช่ไหม สื่อความหมายกัน ซึ่ง ลาวนั้นเขาจะไปหาเห็ดตั้งแต่เช้าเล่าบันดอนเลยว่า อ้ายเป็นว่าเอาน้องกลับแน่น้องเสเฮ็ดดอกเป็นว่า น้องเสเฮ็ดดอกเป็นว่าเพราะนี่
เรื่องนี้คือแจงนะครับ
นายกปันบาขออย่าพิจารณาเด้อจักชั่วโมงกว่าๆอาจารย์ดอนว่าไว้ก่อนแล้วโอ้ย ว่าสู่อาจารย์ดอนว่า
ลำดับต่อไปนี้ คนที่มีไฟหรือมีไม้ขีดว่า ตั้งใจวิ่งหรือไม่ตั้งใจวิ่ง
หรือตั้งใจเข้าหรือไม่ตั้งใจเข้าบังเกอร์
ครับ ครับมาเลยครับไม่ต้องให้ ครับเข้าบังเกอร์
ก่อนตั้งใจขึ้น
เพื่อรักษาสิทธิเข้าแล้วครับท่าน เพื่อแล้วครับท่านนี่นะครับสาวจะเป็นคนคอยเข้ามา อันนี้ ผมจะไปแล้ว เฮ้ย อะไร
จริงนะครับ น่าจะจริงนะครับสำหรับพี่น้อง ที่มาชมบุญบั้งไฟ มาทุกปีจะรู้เข้าใจเลยว่า ชมบั้งไฟดูของจริงจะเป็นยังไง อันนี้ถามพี่น้องได้เลยนะครับ
มาจะใส่เนาะ
ช่วยกุ๊กสะดุ้ง
บ่แห่ไปน้ำบ่
บังเกอร์เขาเลยนะครับบังไฟ
ไปดึกคุ้ยแล้วเว้ยเนี่ยมันไปเห็น
คุ้ยแม่ซื้อป่ะ
อ๋อ เจ้าคือไปส่งเขาคอยละเท่าคนว่าคอยบ่ไปดอกคอยย่านแม่น้อยเจ้าส้น นามของท่านชื่อว่าสมกิ่งทอง ความยาว6
ไม่มี
เมตร.2 มิลลิเมตรลือสีน้อยมามองนี่แล้วมองกินเพิ่นว่า
มองจุดสองนี่ป่ะ
จะทำอยู่ที่หนองอัน
ผู้ใหญ่คิงนั่นน่ะกระโดดตบอยู่น่ะ
ผู้ใหญ่คิงอยู่บ่
ผู้ใหญ่ที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษผู้ใหญ่แคปซูล
ครับน้ำเพิ่นกับว่าเป็น เม็ดเพิ่นกับว่าต้องการ
เอา พึบ
วิ่งเลยครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วมาเลยครับ
พึบ จุดแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็ให้เข้า
ไม่ต้องไป ครับหมุนแล้วเราอนุญาตให้หมุนสองรอบแล้วกลับเลยนะครับ
ข้อครับ พอแล้วฤาษีหน่อยพอแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาพ่อฤาษีน้อยมา
โอ้
เข้าแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้โห ขึ้นอย่างสวยงามครับ
สวยงามมากครับ
นี่นะครับเสียงกับมานา ล่มกลางสมบูรณ์หรือไม่ต่อไปครับ
ทุกคนต่างจ้องมองไปที่บั้งไฟของซุ้มกิ่งทอง
โอ้โห เสียงปรบมือให้ว่าล่มกลางสมบูรณ์
เสียงปรบมือ
ต่อไปครับ
เข้าไปเลยครับคิวต่อไปครับเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องช้านะครับเข้าไปเลย
คือซะก่อน นั่นคือกติกานะครับ
โอ้ พอดึงละมดแห้ง ลมก็เจาะลง
ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหยับเลยว่าเขาฟาวนะครับตะกี้ไม่ฟาวนะครับคือแต่กติกาที่จะให้ช่างบั้งไฟตะไลล้านตะไล10
โอ้ยคอยรถ
ล้านตะไล2 ล้านจะให้ ดึงหมุนสองรอบซะก่อน
มาเลยครับมาเลยครับ เร่งเข้ามาหน่อยครับ
ขออนุญาตแจ้งเวลาอย่างเป็นทางการตะไล2 ล้าน
เวลามาครับมา
ซุ่มกิ่งทอง ทำเวลาได้ 211.56 211.56 วินาที
211.56 นะครับตะไล2 ล้านสูงกิ่งทองนะครับ 211.56
ครับคิวต่อไปนะครับทำไม ให้เคลื่อนเข้าไปเลยครับเคลื่อนเข้าไปเลยครับ
เวลาเป็นทางการออกมาหรือยังครับ
ร่วมสนับสนุนมา500 บาทครับ โอ้คุณยาย ขอบคุณหลายๆคุณยายเพื่อยืนเด้อได้มารวมอบุญนำสังเกาะนะครับ คนกุดว่าแต่ไปอยู่อำเภอยางตลาดร่วมสนับสนุนมาอีก200 บาทครับ นี่ก็คือน้ำใจนะครับที่
แลนดิน เข้าต่อไฟ63บ้างนะครับทั้งหมด
ขับบั้งไฟนะครับขอให้เข้าคิวต่อมาเลยครับ
อะไรล้านอะไร10 ล้าน
อย่าช้านะครับเข้าคิว
เตรียมหรือยังไฟ2 ล้าน ถ้าไม่พร้อม
สำหรับท่านที่มาร่วมชมงานประเพณี และยังมีจิตศรัทธาที่จะ
แลกเงินพันแลกเงินได้เลย2,000อันพูดเล่าว่า เงินระหว่างเงินไทยกับเงินลาวนั้นมันจะเปลี่ยน
ไม่มีที่กำบังไม่ให้อยู่ตรงนั้นนะครับ ถอยมาเลยครับ
ครับสีช่างแดงปลายฟ้านะครับ
ไม่ใช่ดูบั้งไฟหางนะครับจะดูใกล้ได้
ให้สัญญาณไฟแล้วครับลำดับที่34 สุนิลประสิวสารตลอดเพียงมาสิทธิ์ช่างแดงปลายฟ้า
จุดแล้วครับ
ช่วยการสนับสนุนคุณว่าเจเนอริ่งและทีมงานศิษย์ช่างแดง
จุดแล้ว
จุดแล้วครับท่าน ราคาคุยเอาไว้ว่าขออภัยบั้งไฟทุกค่ายปีนี้ศิษย์ช่างแดงขอ
หมุนแล้วก็
เข้าแล้ว ขึ้นแล้วครับโอ้โห ขึ้นอย่างสวยงามครับเราจะรอดูลำดับต่อไปว่าเริ่มจะการสมบูรณ์หรือไม่
ช่างแดง
ครับต่อไปเทพบุรพาสองเข้าเลยนะครับเทพบุรพาสอง แล้วก็สะท้อนหวานคลังเกษตรสอง เกี่ยวราตรีสปปคควายเข้านาหนึ่ง หลังจากนั้นเราจะได้ชมบั้งไฟตะไล10 ล้าน ของสวรรค์บ้านนาเอสนะครับ ผู้ใดอยากฟังความหมายพี่หนามาเบิ่ง มาฟัง ครับ
อาจารย์
โอ้ยไปได้ตลอด
ว่าหอนรถทั่วมันบ่
ไปใช้ก็ได้
ขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ
ขออนุญาต
ท่านนิรันดรโดนุพล
แจ้งเวลาอย่างเป็นทางการ ของค่ายศิษย์ช่างแดงปลายฟ้า2ทำเวลา
ในบ้านนะครับในเขตบ้าน โมบี้ประกันจักอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับมงเขียวก็แล้วครับท่าน ครับหาชีวิตเจ้าของ
ครับ
ไม่นะครับราคานี้เขาติดป้ายไว้อยู่
โอ้ ผมเคยถามแต่น้ำตัวพี่บุ
บ่ได้เคยไป
ย่างมาท่านโลกอยู่แบบบังไฟ ครับเราก็ฟังข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ความยาว3 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วครึ่ง สูตรดินประสิวของสปป.ของมันถึงสูตรลูกหนาเวทีนี่
บอกว่ามารายงานโตอยู่ไว้ก่อนเนาะ
ใช่ซ้ำนี่ขันผมไปถึงสะดุ้งผมมาใช้หนังนะครับ ครับเข้าต่อเลยนะ เกม4-4เขาถามว่า เราคงจะรู้แล้วคำว่าสากและไฟนะครับคำจำกัดความ ให้แล้วตั้งแต่เช้า
โอ้โห
เขาเห็นตัวแล้วเขาเห็นตัวแล้วเขาเห็นตัวแล้ว
ต้องมีแผนในแผนนี้ผมก็เคยใส่คือกัน
พูดกันเขาจะเขาต้องงานอ้อม
ใส่เฮือนผมเคยใส่กับผมคือกัน
สำหรับข้อมูลของ สอสายฝนนะครับ ทางเทศบาลตำบลกุดหว้า 35,000 บาท เสียเป้งคุณอดุลพันโพ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13ท่านสุภเลิศกาลว่าเราไม่ว่ากัน
ละอองอย่าง
ลบเพลิงออกมาแล้วครับท่าน อีชานนเขียว แวบๆ ธงเขียวเริ่มขึ้นแล้วครับท่าน ให้สัญญาณว่า ของ สอสายฝน ก็ขอให้ดู โดยที่ รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน ครับ
ถ้าคิดว่าอยู่ใกล้ก็ให้ถอยมานะครับ
จุดแล้วครับท่าน จุดแล้วเราให้สิทธิ์ท่านหมุนบั้งไฟอีกสองรอบนะครับ ถ้ามั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจท่านวิ่งออกมาเลยก็ได้ นะครับ
มั่นใจก็ไม่ต้องหมุน
วิ่งออกมาเลยก็ได้นะครับให้สิทธิพิเศษนะครับ ลำดับหนึ่งต่อไปก็คือว่า ลมจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
2 ล้านซ้ำนี้10 ล้านละซ้ำเหลือพี่น้อง
โอ้โห ล่มกลางสมบูรณ์นะครับ
บอกไปเบิ่งอยู่แล้ว
บ่เห็น
ไม่สมบูรณ์แต่ว่าไม่สมบูรณ์
เชิงป่า
ผู้ละคนบอกไปเป็นลุง
เกินหมดแล้ว
ครับก็รอดูเอานะครับ
ดูด้วยนะครับแหนดูด้วยนะครับ แหนดูด้วย
ลองดู
เชิงป่าแล้ว
ลงไปลงไม่กลางนะครับ ล่มท่านผู้ชมกลางสมบูรณ์
งานแบ็คฮอค ผู้ให้การสนับสนุนน้องนุ่มนิ่ม สถิติปีที่แล้ว 223 วินาที ราคาคุยปีนี้คุยเอาไว้ว่า หลายกว่าเก่าเป็นว่า หลายกว่าเก่า เบิ่งเอา หลายกว่าเก่าธงแดงยังขึ้นอยู่นะครับ